สิบกว่าปีเหมือนกันความดันไขมันปวดตามเนื้อตามตัวโรคกระดูกมันก็ดีความดันก็ลดลงปกติจะเหนื่อยง่ายมันไม่มีพลังเลยอะมันจะงนเงินนะ่ารทานเคโอไปนี้เดือนกว่าเนี้ยดีขึ้นความดันก็ลดลงเบาหวานก็ลดลงไขมันก็ลดลงมั่นใจครับมั่นใจผลิตภัณฑ์เคโอมั่นใจว่ามันดีขึ้นคยดีขึ้นครับแลไม่ได้ทานยี่ห้ออื่นทานเคโออย่างเดียวครับฝากทุกท่านที่มีอายุเยอะๆ ทานแล้ทาน KO เนี่ยจะดีเหมือนเหมือนผมทานอยู่นะครับโรคโรคเบาหวานก็เป็นมา10กว่าปีแล้วครับตาก็10กว่าปีเหมือนกันความดันไขมันปวดตามเนื้อตามตัวโรคกระดูกทานเคโเข้าไปก็รู้สึกดีขึ้นครับไม่เหนื่อยเหมือนเดิมอากาศร้อนอย่างนี้ไม่ไม่เวียนหัวไม่ไม่มีหูฟครับ ขอฝากถึงคนที่อยากจะดูแลสุขภาพก็ให้ทาน K.O. โอเหมือนผมจะดีขึ้นครับผมไม่ใช่หน้าม้าครับผู้ทานจริงๆครับตาแล้วเห็นผลจริงๆครับฝากไว้อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆครับผมก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆแต่ผมได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วดีจริงๆครับ ที่ความดันมันไม่ลดมันก็หัวหูมันก็นักอือจะเป็นเวียนอ๋อเวียนนะคะุณนมีอาการเวียนเนาะก็มีโรคประจําตัวก็คือความดันความดันก็ขมันสูงแล้วหลังจากที่ลูกชายซื้อมาให้คุณแม่ทานค่ะมันก็ดีการเวียนอะไรดีขึ้นเลยก็มีมั่งค่ะแต่เห็นบอกว่าความดันเป็นยังไงคะความดันหลังจากที่ทานเคโอแล้วความดันก็ลดลงปกติ เป็นปกติเลยใช่ไหยคนมาวัดยังว่าเกือจะหายเลยหายยอดเลยทาก่อนเข้านอนตัวเย็นเย็นก่อนเข้านอนค่ะก่อนนอนวันละหนึ่งครั้งหนึ่งเมตรเท่านั้นแหละค่ะนอนสบายท้องไ่้ไม่ปวดไม่เปิดนะยอดเลยก็เล่าความเป็นจริงเงี้ยค่ะค่ะแล้วมันนอนนี่มันตื่นง่ายจังแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าเคยเอาไปถามคุณหมอใช่ไหมคะไปถามหมอ คุณหมอยาจะทานได้หมายาไตเนี่ยเขาว่าได้เขาก็ดูได้มีเป็ลายกินเรื่อยไปเถอะแล้วเขาว่าอย่างว่าไม่ได้เป็นหรอกปลอภายไม่ต้องรักษาเขาว่างั้นนะแะ้ว้วมันยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้จะไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับไตนะคะเพราะว่าเป็นสารธรรมชาติกับร่างกายถือมาให้เไล่กล้องดีเดียวเพื่อหมดมันกลกูไปซื้อไม่ได้ ถือเก็บไว้จะได้กินง่ายๆกินก็ภาวนานะ่ยเจ้าของจ้าคู่เจ้าของโรงพยาบาลกินให้ถูกให้ต้องให้หายปัดเตาปี่ยบอกทุกคืนอจะกินต้องบอกจริงๆแล้วก็ดีจริงนะคะคุณแม่ดีจริงถ้าพู้ถึงว่ามันกินไม่ถูกไม่ต้องมันก็ต้องไปโน่นไปนี่ทองเนี่ยนะไม่เปนค่ะนไม่ตึงไม่ปวด ก็ช่วยๆอย่างนั้นเพราะว่าการไหลเวียนเลือดมันดีขึ้นนะคะเลือดสะอาดขึ้นเลือดก็ไปเลี้ยงหัวใจไปเลี้ยงสมองไปโรงพยาบาลก็คนวันนั้นไปึีก็เจาะด้วยเขาบอกไปเลือดแก้วเลยเขาว่าอย่างนั้นนะคุณได้จ้างคุณแม่มาพูดไหมคะไม่ได้จ้างค่ะคุณแม่ อยากจะเล่าเองเลยนะคะก็เล่าความเป็นโงภายในใจมีเท่าไหร่เล่าให้หมดเพราะว่ามีผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาเยอะนะว่าเป็นหน้ามาหรือเปล่าจ้างมาพูดหรือเปล่าขอเสียงยืนยันจากคุณแม่เลยค่ะว่าไม่ได้จ้างว่าจะเป็นมาเองมาเองว่าจะจ้างทานเองทานจริงนะ้านเองทานจริงค่่ะะคคุณแม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าดีขึ้นเพราะเคอมั่นใจเออสุดยอดสุด ขอบคุณมากมากี่อุตส่ามายันบ้านนี่นะขอบคุณทุกคนทุกคนดีนะเราว่านางให้บรรทงอานใช่เจ้าคุณก่อนหน้าที่จะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ KO นะคะพี่เล็กมีอาการยังไงนะคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็คือมันจะเป็นหลายอย่างเลยเนาะมีเบาหวานความตันไขมันอย่างเงี้ยภูมิแพ้ด้วยอาการก็แบบจะเหนื่อยง่ายเมื่อทานอะไรไปเยอะก็จะเหนื่อยเหนื่อยแบบ ไม่อยากไปไหนเลยแล้วเหมือนคนป่วยอ่ะคนป่วยตลอดเวลานะมันป่วยข้างในอย่างเงี้ยแล้วแบบมันไม่มีพลังเลยแล้วก็จะแบบว่ามันจะงนเงินนะไปไหนงนเงินใช่มันจะเซแล้วขึ้นไสอ๋อขึ้นไส้ด้วยค่ะขึ้นไส้แล้วตาเนี่ยตาจะบวมบวมมานี่จะจะพอปีนะไปหาหมอเป็นมานานแล้วใช่ไหมคะหมอบอกไม่รู้สาเหตุนะตรวจต้องหลายอย่างนะหมอต้องเให้ยามาหยอดค่ะใช่แต่พอ พอมทานนะใช่ทานนะค่ะกล่องแรกอะตาหายบวมเลยอ๋อเยี่ยมเลยค่ะค่พอพอไอหายเหนื่อยนหายเหนื่อยละอาการที่หายเหนื่อยอาการที่แบบไม่มีพลังหายไปเลยสดใสขึ้นค่ะแล้วก็พอทานกล่องที่สองไอมือชานะปกติชาควา ขวาอยู่แล้วชาเยอะแต่ซ้ายตามมาเป็นได้แบบเยอะเริ่มเยอะไอ้ซ้ายหายแล้วเท้าชาสองข้างก็หายไปหาหมอหมอก็เคยแบบว่าคุณเลือดหมืดนะระวังตินเลดจะแตกนะเพราะเลือดมันมันเลี้ยงไม่ได้ถึงชาอ่ะพอทานนี้ไปดีดีมากเลยแล้ร่างกายก็สดใสทำให้เราแบบอยากทำมาหากิน่อนคะะมีกำลังใจใช้ชีวิต ช่สบายขึ้นนะคะใช่ใช่ถ้าใครเป็นอาการอาการเหมือนที่ที่เราเป็นนะอาการ<ะ>แบบเนี้ย<ะ>การเหนื่อยง่าย<ะ>แล้วไม่มีแรง<ะ>แล้วก็จะขึ้นใต้หรือไม่มีพลังงานง,ง่าย<ะ>อยากให้มาทานเโคลเพราะว่าันดีจริง<ะ>ๆนะมันมันได้หลายอย่างนะมนไม่ได้แยากใค่อย่างเดียวขนมือชาตาบวมหรือแบบเท้าชาอะไรเนี้ยนะจักมองรูปบอกไม่ดีอ่ะ บางคือไม่อยากมีชีวิตอยู่นะท้อท้อจน่อยากมีชีไปนอยู่เลยจ้าจ้าพอทานเขาไปดีขึ้นดีเลยล่ะมันเราไม่อยากต่อสู้ต่อไปอ่ะอยากมีพลังสมา้ิต่อไปมีผู้ชมทางบ้านนะคะสงสัยนะคะถามมาว่าเป็นหน้ามาหรือเปล่าจ้างมาพูดหรือเปล่าค่ะอยากให้พี่เล็กบอกกับผู้ชมทางบ้านนะคะ๋อไม่ใช่เลยนะคะอันนี้มันคือเรื่องจริงมากเลยค่ะ อีกถ้าอย่างไงก็ถ้าไม่เชื่อก็มาถามเราได้เพราะว่าเป็นจริงค่ะเป็นมาหลายปีแล้วอาการแบบนี้ค่ะแค่ทานเข้าไปแค่สามกล่องนะดีขึ้นเลยอ่ดีแบบดีรู้เลยหลายๆอย่างมันดีมากเลยยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะอาทิตย์ที่สามอยู่เลยมันดีแบบเกินคาเกินที่เราคิดเลย จริงจริงค่ะเคสของพี่เล็กนะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะถ้าหากท่านผู้ชมทางบ้านมีอาการคล้ายๆกับพี่เล็กนะคะเวียนหัววูบหรือว่าบ้านหมุนอ่อนเพียนะคะ,อ,ะอย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้ค่ะสนใจผลิตภัณฑ์ KO นะคะสอบถามหรือว่าสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณและพี่เล็กนะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ยโดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะมือแข็งขาอ่อนแรงนะคะก<ม>็คือกลุ่มกลุ่มที่จะเป็นอมัมพฤตนะคะแต<ม>่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย<ช>ู่แล้วะนะคะหลังจากรับประทาน KO ไป3เดือนเป็นยังไงบ้างคะก็หลังจากที่ทานไปคือเหมือนกับตอนนี้ก่อนก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะ ผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้วางส่วน